สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่บ้านคุณตาฝันแม่นค่ะ ได้ยินว่าคุณตาเพิ่นฝัน วันพระใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปถามตาฝันแม่นว่าคุณตาฝันแบบใดเนาะค่ะ ค่ะคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนวลพารวยในเด้อค่ะ
งานอยู่
อ้าวสวัสดีครับคุณตาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
เออเออเออวัดดีโอ้ว่ากันมาเอาโชคเอาลาภบ่นี่
ง่อยมาเอาโซ่กับลาบตัวมือนี่
นำหาโชคหาลาภตัว
นำหาโชคสิได้โชคพอดีเฮ็ดได้เนาะบาดนี้เนาะ
จ้าสาธุ
ง่อยได้ตัวมาหาโชค
เออ <coughs> เพราะว่า เพราะว่างวดก่อนนี่เนาะ มันก็ผันต้องงวดก็ท้ายได้ไล่ไปแล้วดีเนาะ
อืม
จ้า
เออแต่ว่าหลักฐานนั่นซุ่มก่อนนี่ไปเก็บไว้อยู่ บาทนี่ขึ้น วันก่อน ก็บ่ฝัน ก็บ่คิดว่าสิฝันอีกนะเพราะมันมาหลายมือเติบเด้ มาหลายมือเติบก็คิดว่าสิบ่ฝันหยังแม่นแล้วเด้อว่าซั่น ฮอดวันศีลดับจังได จังมาฝันเลย หลับไปประมาณตีสอง
ฝันอีกติ
เออตีสองตีสามนี่แหละบ่ทันฮอดตีสามเลยตีสองก็กว่านี่แหละ รถ ไปพ่อจักไปหยังไปพ่อตู้สอง เห็นดิ
อ้าวฝันเห็นตู้ซ้ำอีกเลยตัวนี้แม่นอีก
อืม
เออ
เลยตัวนี้
เออวันเห็นตู้สามอีกเนี่ย
เออแม่นแล้วบาทนี้
<coughs> ไปเห็นตู้สามแล้วศูนย์แล้วจมถือมีดยุงสิล่ะ
ถือมีดอีกแล้ว
อ่า มันจักไปหยังไปพ่อเราเราหลดศูนย์ จมปูดปูดอยู่บ้านนี่ เห็นตู้สามแล้วเห็นจานใหม่มากเลยบาด
อืม
พวกนั้นจะจม ว่าตู้สามว่าให้
อืม
อ่ามาถือมีดมาคือกันดิสิมาฆ่ากันดิสองคน
อืมสองคนนี่ติ
เอา
เออสองคนสิมาฆ่ากันดิ ห่วยมันก็สิฆ่ากันเนาะพวกนี้มันผิดกันอีหยังเนาะว่าจันบ่ฮู้จักเลี้ยงน้ำเด้อว่าจันรถผู้นั้นก็
เออ
ย่างมาผู้นี้ก็ย่างเข้าไปใส่ ซ้ำนี่ซ้ำเสาพุ่นล่ะนั่นนั่น
มีแต่คนศูนย์ตัวนี้
เออไม่ต้องสูญกันอย่างเขาเจ้าฟันกันตัวแล้วย่างไปหามอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าท่าน
อืม
บาดนี้ ไปอันนั้นตู้สามตู้สามแล้วก็ย่างมานำ ตู้สามยังฟึดจากตีไปขาอยู่ ห่วย แล้วจะขากันเถอะเว้ยมันเถ่าแล้วว่าท่าน ห่วยอ๋อมันซื่อๆนี่แล้วมันศูนย์แห้งได้ว่าท่านว่า ออกมาดย่านเขาเจ้าขากันได้หลุด
อืม
ส่งย่าน จังจะฟันกันข้อขาดนะ มีรถหูเมียบ่นี่แม่
<laughs>
โอ
อืม้
หูเมียขึ้นกับตีรถดิจังว่าตีจังสี่เลย อืม
อ๋อ
ตีรถ
เรียกมาจังสี่ละมาติ
เออเนี่ยตีจังสี่แหละ
โอ้นี่แปลว่าเรียบร้อยแล้วตัวนี้
อืม เออตีเอากะตี
วันที่สิบหกกค หกสิบสี่ ตีเป็นตีความฝันออกมาได้ศูนย์สองศูนย์
เลขสามตัว
สองศูนย์สอง เก้าศูนย์ ศูนย์สอง เก้า สองศูนย์แล้วเก้าหา เก้าหามาจะใส่เอา
ก็หายเดี๋ยวมันผันสองตอนขั้นตอนนี้
โอ้มันมีที่มาอยู่เนาะมันมีที่มาอยู่ครับ
เออ ขึ้นเดียวนั่นน่ะ
คือเดี๋ยวมันมีสองตอนเนาะ
เออมีสองขั้นตอน ปาดนี่นั่น ก็นอนตี นอนคิด มันก็เลยหลับอีกนะ หลับอีก รถฝันเห็นพญายพญายตา
อืม
กับเจ้านี่แหละ
พ่อใหญ่เฮาเนี่ยนะที่
เออ กับเจ้านี่แหละเป็นเถียงหน้าน้อยๆจะข่อยไปหยัง อ่ะบ้านนี่รถเห็นพญายขาดหน้าห่างบ่มีบ่เป็นไห้หน้าดิ บ่เป็นหน้าเป็นงานสิ ไถไปแล้วเจ้าเป็นผู้วานเขา
อืม
อ่า พญายนั่นเป็นอันผู้ผู้คาด
อืม
เจ้ากวานเขาโยมบาทนี่พญายตาแล้วก็ เป็นคนขาด โอ้ยเจ้าข้าขาดหน้าก็เลยย่างขึ้นเถียงหน้า พอย่างขึ้นเถียงหน้าปั๊บ เถียงหน้าบ่ใหญ่หรอก บาดนี้ขึ้นไป โยกขานะมันสิไปเหยียบห้วมสิโก้ยไปนั่งนี่แหละมันเป็นมีผ้าขาดอยู่หั่น บาดนี้เหยียบลงปั๊บแบบ แค่นอนอะไรก็รอดออกจากนี้บัดนี้ เอาแค่น้อยมัดใส่ว่าซั่น เหยียบเพราะว่ากูเหยียบหัวมึงนอนนี่ว่าซั่นว่า
โอ้ไก่น้อยอยู่เถียงหน้านั่น
บาดนี้เขาก็เลยจับ จับโยนไปจังซั่นละจับโยนออก
ครับ
จับโยนออกจำมันละลายโตนี่มันสิเป็นสิบพุ่นบอก
ไก่น้อยนะ
เออไก่น้อย มันจะเป็นสิบพุ่นบอกเขาก็เลยโยนออกโยนออกเขาก็เลยนั่งที่บ้านนั่งอยู่เถียงน้อยมู่เจ้ากับบ้านก็ขาดอัน หน้าอยู่หั่นแหละ บ้านในอีอันอีบน อยู่ปาตังมาน่ะ
อืม อืมอืม
มันนั่งเป็นเด็กน้อย อายุสิมันประมาณหกปีแปดปีเนี่ย มันนั่งเป็นเด็กน้อย มารถ ข่อยนั่งเทิงอยู่ใส่ฝาใช่เหรอเถียงหน้าน่ะมันเลยย่างมันมานั่งปรับลงเฮี้ยงข่อย มามันออกอ่อนแหนบแนวนกขน ขนตาขนหูแหม
อืม
มันหนีบมันหนีบหูข่อยจะหนีดังอยู่แตบแตบแตบ ดังไปดังมาก็ได้ยินเสียงก็เลยหูเมียฉันนี่
อืม
เฮ้ยมันคือพันดังชี้เนาะนี่เนี่ยว่าฉันแม่ จังว่านี่ข่อยก็เลยมาตีเอา อีบนนี่มันเป็นเด็กน้อยมันต้องเป็นหนึ่ง
อืม
อืม
หัวอะไรก็หัวหาหัวหก เออ มันมันหกหนึ่งบ่เนาะศูนย์หกเนาะบาทนี่ว่าแต่แม่หกศูนย์เนาะวันนี้
อืม
ก็เลยมาตีใช้ว่าค่อยเสียบไปหน่อยเนี่ย คอยเอามือเบี้ยงหัวนี่แหละจับออกมาเนี่ยเหยียบปั๊มผ่าขาดตรงนี้มันแลนออกมาเจียบข่อยเหยียบพอไปจับโยนไปจับโยนไปจับโยนมันเสีย ไก่นี่มันน้อยมันเป็นไก่น้ำไก่มันเป็นเกา อืม
อืม
มือนี่มันเป็นหาเขาว่า
อืม
โอ้ก็เลย
โอ้
เออตีเลขสามตัวก็เลย
จับเอาตัวนี้
ตีว่าห้า ห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าไปสิละ
โอ้หาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหาติ
เออ เออไปตีไปสิคันตีเลขสามตัว
โอ้
คันตีเลขสามตัวก็นี่เอา ห้าเก้า
อืม
แล้วก็ห้าเจ็ด
อันสามตัวนี่มันสิเป็นหาเจ็ดเก้าติ
เออ มือนี่มันเป็นหาแล้วเด่น จับนี่เป็นเจ็ดเลยคอกับลักษณะเจ้าเด้ปกติซะเจ้าว่าเจ้าเป็นจานบัดนี่ จานนี่คือเจ็ด จังเอกก็บ่แม่นห้าเจ็ดกอัน เก้าเจ็ดจันดิ ก็เฮ็ดไปอยู่ดีก็ตีสำรองไว้อยู่
โอ้ตีสำรองไว้อยู่ติ
อืมอยู่ใส่บุ
ห้า เจ็ด เก้า
แต่ว่าห้าเก้านี่ เก้าห้านี่ สำรองไว้ แต่ว่าห้าเจ็ดนี่ จับนั้นเป็นเจ็ดเด้
อืมจับเป็นเจ็ดเนาะ
เออ จับเป็นเจ็ด มือนี่เป็นห้า จับไก่น้อยเด้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าไปจังสี่ก็ได้
อืม
อืมมือมันเป็นห้าห้าเจ็ดเก้า
อันนี้ตีครบวงจรแล้วน้อยเนาะ
เออมันก็ตีไว้ ผสมกันไว้อยู่ใส่ในว่า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยเอาสองเป็นเลขสองตัวเลย
แล้วถ้าเขาเพิ่นสิกลับบ่เราเข้า
เออก็เออแล้วก็เอาบ่แม่น
ได้เก้าหาได้หาเจ็ดจังสี่ละเนาะ
อืม
ถ้าสตีเป็นสามตัวมันก็มีหาเจ็ดเก้าอยู่นี่เพิ่นตัดเอาเนาะเอาเนาะเพิ่นตัดเอา
อืมเออ ข่อยก็เลยเอาล็อกมาเบิ่งเนี่ยมันติดล็อกหมดนี่
อืม
เก้าศูนย์สองเนี่ย บาทนี่ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมันมีอยู่เนี่ย เนี่ยห้าเจ็ดนี่มองกล้องเลยนี่
เก้าศูนย์สอง
เก้าห้าก็มองกล้องเลยเนี่ยมันเข้าล็อกเลยเนี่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 ยข้างขึ้นพอดี
โอ้ความฝันมันเขาหลอกหมดติ
เออขึ้นข้างขึ้นพอดีเลย แล้วก็ตีว่าอีบุญเนี่ยมันเป็นได้น้อยมันก็เป็นหนึ่ง หัวหาหัวหัวมันก็มีหกหนึ่งเนี่ยหนึ่งหกเนี่ย
อืมเป็นหนึ่งเป็นตีเป็นตัวใดบ้านี้คุณตาเป็น
อ่า ฮะ
ตีเป็นตัวใดเล็กน้อยเป็นหนึ่งจ้า
ตีเป็นหกนี่แหละ
เป็นหกหนึ่งบ่ค่ะ
เป็นหกหนึ่ง
อ๋อ
เป็นหกหนึ่ง หนึ่งหกเลยกลับเอา
หนึ่งหกหกหนึ่งนี่เนาะ
เออ โอ้ยมันเลขเนี่ยมันเข่าแล้วตัว
โอ้มันฝันสองขั้นตอนน้อยเนาะ
สองมันมันพันสองพันตอนขึ้นเดียว
โอ้ฝันสองก๊อกขึ้นเดียว
อืม
ก็เลยมาตีได้เป็นสองก๊อกคือกัน
เออ นี่แหละ ก็พิจารณาเอาครับคาดว่ามันจะเข่าปรับเลยบ่มาเบิ่งล็อกแล้วมันเข่าหมดเห็นไหมโอ้ยแม่นเลยนะเลขนี่
ล็อกบ่เคยพลาดบ่ค่ะคุณตา
บ่บ่เคยพลาดแต่ว่าหนึ่งก็อยู่ล็อกกันอย่างนี้เนาะ
โอ้
อืมสองเก้าเก้าสอง
ฝันฝันรอบแรก รอบสองนี่
เออ
ฝันรอบสองนั่นเนาะ
คันตามลัทธิมาเนี่ย คันต้องว่าเนี่ยหังจะกับเขาหังคันบ่ฝันต่อ
อืมฉันบ่ฝันอีกติ
หังจะกับเขา เออ กับเขา คันคาดว่ามันจะเข่าอยู่บ้านเนี่ยกะ ก็ผันมาผันต่อไม่ ถิ่มของเก่าอยู่บ้าน
คันฝันต่อไม่ผันบ่เอาของเก่าได้ติ
เออ เออเพิ่นเพิ่นบ่หันเก่าที่บ้าน แต่ว่าหันหาลังเทียก็มีมีอยู่มีติดอยู่
อืม
ตามสังเกตมาว่า แต่ว่าเขาว่าแม่นเงินนี่เลยอยู่เนี่ยอันผันรุ่นนี่เดี๋ยวนี้
ตามครับ มั่นใจชุดนี้แหละติ
เย่
ชุดสุดท้ายนี้บอกค่ะคุณตา
เออสุดสุดท้ายนี่
อ๋อ
ฟันคักพูดเนี่ย
เดี๋ยว เขียนให้เพิ่นเบิ่ง
ตัวใดมั่นใจที่สุดเอา
มันใจเลยตีเลขสองตัวคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้ายังวะ
โอ้ตัวมั่นใจคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าติ
เออ เออ บ้านเนี่ยตัวสำรองมันน่ะคือหาเก้าเก้าหา
ตัวสำรองคือหาเก้าหรือเก้าหาเนี่ยแหละเนาะ
เออ แล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์เอากลับเอา
อืมอืม แต่ที่มั่นใจคือเก้าศูนย์เนี่ยแหละติ
เออคือเก้าศูนย์
มันศูนย์คักศูนย์แน่ติ
โอ้ยศูนย์นะวะ
ศูนย์ทั้งสองคนบอก
ศูนย์ทั้งสองคนแล้วขอจังว่าขอเฮ็ดเลขสามตัวไว้
แต่อันนี้
สองศูนย์สองเนี่ย
แต่ฝันก๊อกสองนี่ก็มีหาเจ็ดเก้าเนาะ
เออ เออ
หาเจ็ดเนาะแล้วกับสิบหกนี่เนาะ
เออห้าเจ็ด นี่เห็นว่าห้าเจ็ดมันคล่องมันว่า เขาคักปานนี้กัน
กับสิบหกบ่
เออกับสิบหก
อืม
สิบหกมันอยู่ข้างแรมอันนี้เลขมันจะออกข้างขึ้นดิ
อืม
มันขึ้นแล้วบ่ได้สามคำสี่คำมือนี่บอก
แต่ว่าสิบหกมันอยู่ข้างแรมที่ สิบหกเนี่ยเฮาล่องไว้ซื้อเนาะ
อืมเออมันเป็นตัวร่องคอยเขียนไว้เยอะคนอีหยิบหนีไปใส่แน่บ่
อืมว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังนี่อยู่
หลาย
ว่าเป็นหยังเขียนเอาแล้วจ้า
อืม
สิบหกนี่มันเป็นตัวร่องเนาะเพราะ
มันเป็นตัวร่อง
ฝันขึ้นแรกได้สองศูนย์สอง
อืม
ศูนย์สองศูนย์เนาะคุณตาตี
อืมเออเออเออ
แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์สองนี่เนาะค่ะ
อืม อืม
เก้าสองศูนย์เก้าห้า
อืมเออมันตี
ตูร่องเนาะ
ตีไปเลขสามตัวอืม
จ้า แล้ววันนี้มาฝันรอบสองในคืนเดียวกัน
อืมเออ
เลยตีเป็นห้าเจ็ดเก้า
เออ
กับห้าเจ็ด
อืม
กับหนึ่งหกเนาะ
เออคนนี้เขาก็กับกับหาเก้า
จ้า อ๋อกับห้าเก้าอีกแม่นบ่จ้าเออมันก็มีอยู่ในหันแล้วเนาะ
อืม กับหาเก้า เออมันมีอยู่แล้วนี่
ให้เพื่อนเบิ่งเอา
ให้เพิ่นสับเอาเพิ่นสับเอา
อืม
จ้า
ดอก
หาหาเก้ามีหมดนี่
ค่ะแต่ว่าเขียนไว้แล้วล่ะ
ครับพี่น้องเอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นสับเป็นเพิ่นบ่ยากดอก
อืม
เพิ่นสับเปลี่ยนเพิ่นฟัง
เพิ่น คล่องปานยัง
ความฝันของคุณตาแล้วตีเอาเด้อค่ะพี่น้อง
อืมอืม
เพราะว่าคุณตากับฝันแบบนั้นล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่า นี่นี่มันมันมันเข่าขัดเลย
มันเข้าล็อกแล้วจี
มันเข่าล็อกมัดนี่
เอาพี่น้อง
เลขที่ไหน
อืม
ก็ฟังไว้เด้อคุณตาว่ามันเข้าล็อกคักแล้วว่าสั่นงวดนี่
เข่าล็อกเลย
ความฝันของเล่าเขาลอกมัดมาสั่นแล้วว่า
เพราะว่าสิเป็นหนึ่งหก หรือหาเจ็ดเก้าหรือหาเจ็ดมู่นี่ เก้าห้า
อัน อืม
แต่เราเน้นเก้าศูนย์มาสั่นพี่น้องก็แล้วแต่พี่น้องสีเน้นตัวใดก็ได้แต่ว่านี่เรามักเป็นการส่วนตัวครับ
เออ อืมก็แล้วก็ นี่ดอกเออ อันนี้มันก็เฮาก็ฝันจังสั่นวิจัยออกตีว่าจังสั่นให้จักพ่อเขาเข้าไว้
ครับ
อืม อ่า เลขนี่ เฮาตีเป็นสองนั่นเลขสามตัวเฮากตีนี่ เก้าศูนย์สองนี่
อืม
เก้าศูนย์สอง
โนเหล็กมันออกวันศุกร์
อืม
ว่าเลขออกข้างขึ้นเด้ แล้ววันศุกร์นี่
อืม
บาทนี่นี่ คันว่าสองคนศูนย์มันก็สองศูนย์สองนี่นี่บนคักบน
อืมสองศูนย์
อืม
อ่า
สอง
บาทนี่นะจับไปหน่อย จับเนี่ยมันเป็นเจ็ดมือเป็นห้าเจ็ดห้าเห็นบน
อื
อืม
เข้าคักบอ
ม
อ๋อครับครับ
เออบาทนี่นั่น อีบนเนี่ยมันมานั่งอยู่ละหัวเนี่ยมัน อ้อแหนมมาดึงนี่ หัวหาหัวหก เอออีบนเนี่ยมันเป็นเด็กน้อยมันเถ่าแล้วมันก็เป็นเด็กน้อย
จ้า
เออ มันเป็นเด็กน้อยได้เนี่ยก็คือหนึ่งนี่เด้ ตามเป็นทางแรม
อืม อืม
โอ
เออ้ บาทนี่ หกนี่หัวหาหัวหก นี่นี่หาบนบ่
อืม
บ่มีห้าจ้ะมีแต่หก
มี บ่มี มีแต่หกหนึ่งหนึ่งหกเท่านั้นมันเข้าล็อกนี่
ทอนี่เนาะจ้า
อันนี้คือข้างแรม
เออนี่คือข้างแรม
แต่เลขมันออกข้างอ่า
อืม
ข้างขึ้น
ข้างขึ้น
มาเอาข้างคืนเลขมันก็ได้สี่คำเหมือนนี่บ่
อืม ครับครับ
จ้า
เออ
เท่ากับสำรองไว้เนาะ
เออ
สิบหกนี่เป็นตัวกันไว้เนาะ
เออ เออ
สิบหกเป็นตัวกันเด้อค่ะ
นี่แหละก็มีความมั่นใจครับอยู่พอมันเข่าล็อกคักโพด
ครับครับ
ฝันก็ฝันหน่อยๆบ่ฝันหลายจักเทียดิ
อืม
อืม
ฝันสองเทีย
ได้มั่นใจรอบนี้
เออเลยมั่นใจแต่เก่ามันฝันบ่นั่นบ่เคยสิฝันนำปานนี้ที่เห็นตู้สำก็ได้
ครับ
อืม
อืมเลขนี่ก็เอาเลขสองตัวน่ะคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเออสองศูนย์ศูนย์สองขณะเลขสามตัวก็สองศูนย์สอง
อืม
อืมเพราะว่า
อืม
อืม
มันศูนย์สองคนใช้กันได้
จ้าจ้า
เออบัดนี้นั้น คิดว่าเนี่ยการเอาตู้สำไปแก้ว่าจานไหมแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับ
อ่าจานไหมนี่มันอ่านั่งอันนั้นมันจักง่ายอยู่ บ้านนี่ก็ขันบ่ขันมันบ่เป็นมันก็มิตรตู้สำนี่ก็เป็นเก้าศูนย์มันศูนย์สองกับเก้าศูนย์สอง
อืม อืม
เก้าสองศูนย์เท่านั้น
ทอนี่เนาะค่ะ
อืม
เออนี่เท่านั้น
อืมครับ
จ้า
เนี่ยแม่นไปนั้น
แต่เก้าขันคุณตาฝันเห็นตาสามนี่เลข เข่าดีเนาะค่ะ
นี่ ตะผันตองวดนั้น
เลขเข่าตลอดจ้า
ตะผันตองวดมันเขา มันก็เขาอยู่นี่มันก็มีอยู่นี่แปดหกหกแปดเนี่ย
จ้า
อ่าแล้วใช่ล่ะ สามหกนี่เด้มันก็มีหกสามอยู่คือกัน
อืม ก็ลงไปแล้วเนาะค่ะลงคลิปไปแล้ว
เออ เออแต่ว่ามันทาง
คลิปแรกเนาะค่ะ
แต่ว่ามันมันอยู่เลขวันน่ะเนี่ย
จ้า
เออไปได้ลงได้ไล่ไปแล้วละ เนี่ยก็ทางอันนี้เป็นข้างแรกมันก็หกแปดเนี่ยก็หกสามมันก็เข้ากันทั้งสองล็อกนี่อันนี้ก็ได้
จ้าจ้าแมน
จักมันจะเป็นอะไรแท้นะ แต่นี่
แต่คุณตาผันมามั่นใจรอบสุดท้ายที่ฝัน
แต่ว่ามาใจรอบสุดท้ายเพราะว่าเคยเคยเห็นมันสั่นแหม
จ้า
มันก็บอกใครบ่ได้ อันนี้ก็ว่ามันคักที่เพราะว่าฝันอันผู้อยู่นี่แหละ
จ้า
ก็ว่ามันคักอยู่กะอาจ
อ่ะก็ลงคลิปไปแล้วล่ะเพิ่นก็สิเบิ่งเอาดอกเนาะพิจารณาเอา
เออ คือสิเสียงสนช้าสิมาเสียงสนบ่เป็นทาเด้อว่าซั่นเนาะ
<laughs>
มันเป็นจังซี่ล่ะ แล้วก็พิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าผู้ฝันกับฝันไปก็หาตีถือตีพลาดนี่ ความฝันแต่ของก็ได้แต่ว่าก็จับพิรุธได้ว่ามันเคยเป็นจังซั่นเท่านั้น
จ้า
งานเจียบาฝันจะพ่อกันก็เล่าสองคนนั่นสิก็มันก็มักสองเก้าเก้าสองอยู่นี่มันก็นั่นอยู่นี่แหละ
จ้า
แล้วปั๊มมันกกไม้ใช้กล้วยหน่อยโอ้ใช้กล้วย <laughs> เข้าอยู่นี่หรอ
ปั๊มกกไม้
อืม
มีดเป็นหนึ่งบ่เหือตะกี้
เออแต่กี้มีดเป็นหนึ่ง
ตาซ้ำเป็น
ท่านท่านท่านมีดปลายตัดเป็นหนึ่งอยู่ดิ มีดนี่มีดโต้นี่เป็นหนึ่งเหมือนเหรอแต่ว่าบ่แม่นมีดอันบางคันมีดบาง ตีบ่เป็น
จ้า
ฝันคักอยู่เลยเนาะฝันเห็นตาสามย่ำใดเนี่ยก็ได้สุเทียเนาะเอาเนาะ
อืม อันมาไล่ไปก้อนมูลบักกันนั่นแหละแบบ